แต่พ่อมา
พ่อมาหาหนู หนูไม่เห็น
ไม่เห็นพ่อกี่วันแล้ว
ใช่ โอ
ไม่เห็นพ่อกี่วันแล้ว
เค มันก็ดีมาก
มาลุกลุกเดี๋ยวพ่ออุ้ม ให้นมอาร์ตเอาของมา
ก่อนขนมพ่อ จะไม่ก่อนเลยใช่ไหม
มามาน้องเพชร
ก็มันยังไม่กลับไปหาพ่อมาหาพ่อ
มา
พ่อมาหาพ่อมา
มามา มาเร็วไป เอาพ่อไปแล้วนะเนี่ย
ไปครับไปหาพ่อไป
พ่อไปแล้วนะ พ่อไปแล้วนะไปหาแม่แล้ว
ไปหาแม่เลยเนี่ย มันตั้งเยอะ
กอดคอพ่อจี
จะไม่กอดให้ฉัน
ไปพ่อไปแล้ว
หอมแก้มพ่อยัง หอมสองข้างเลย หอมแรงๆเลยรักแรงๆเลย
เรียกแม่สิ แม่ พ่อแม่
พ่อมาแล้ว แม่อยู่ไหนอ่ะ
เออ
นี่ขนม
เออ
นี่ขนม
ขนมใครล่ะคะ ให้ลุงกินด้วยได้ไหม
ขนมน้องเพชร เราลุงกินได้
ขนมไทยไหม
มีของกินเลยไม่มาแข่งกิน
ขนมไทยนะลูก
ไข่ละ ไข่ละ ขนมกินได้เลย
กินได้นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาแกะดูสิ
พ่อได้อะไรมา
โอ้โอ้โอ้เนี่ยมันจะหล่นลูกมันจะหล่นนะ
โอ้พ่อได้มาเยอะแยะเลย
มันกินได้ไหม กินได้สิ
กินได้กินเลยอ่ะกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน
ค่ะกินได้ ไป
เอานี่ไงพ่อมีดอกกุหลาบ
เด็ด
Happy Valentine ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
จ้า
ทำไม่ได้
ถอดรองเท้าหนูไปถอดรองเท้าหน่อย
อันนี้เกี่ยว
ผมไม่ไปก็เลยน้องอ่ะ ไปอยู่
บอกไก่หรอกประมาณ 2 ชั่วโมง
การจอดบ้างวัน
จอดพอปวดเงียว บ่ไหว ถอดรองเท้าเสร็จยังคะ
ไอ้ได้ขอมาตั้ง
เห็นไหม
รอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ของแม่ เอาของแม่
ของแม่อะไรเหมือนของพ่อเลย
เหมือนของพ่อหรือของแม่
ของแม่ มันผ้าพ่อเลยนะ
พ่อพ่อกับแม่ เอา